เช้าวันอาทิตย์ที่ 25 นะครับ เช้าวันอาทิตย์ที่ 25 มิถุนายน แป๊บๆ นะครับ ก็จะใกล้สิ้นเดือนมิถุนาแล้วนะครับ น้องผ้าไหมครบ 2 ขวบกับ 1 เดือนและ 1 วันนะครับลูก ผ้าไหมทำอะไรคะลูก เขียนกระดาน เขียนอะไรบ้างลูก กระดานหนูทำอะไรได้บ้างอะลูก กระดานก็จะมีพยัญชนะ 44 ตัว ตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูก ผ้าไหมท่องได้ไหมคะ ท่องได้ เอาลองทดสอบดูสิคะ กอเอ๋ยกอ ขอไข่ใน ขอ ไม่ได้อะลูก ขอ มันไม่ออกหรอกครับ ขอขวดของเรา คอควายเข้า คอคนขึง โอ้ คอระฆังข้าง งองูใจ จอจานใช้ ชอชิงตี นั่นแน่ ไปไหนอะ ตีดังแล้วไปไหนอะลูก ชอช้างวิ่ง